สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TC Diary กันอีกแล้ว และวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Lover of the Red Sky ค่ะ เรื่องนี้นะก็จะมีเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าพญามารเนี่ยได้เข้าไปสิงในร่างของพระราชาค่ะ จึงทำให้กลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมนะคะ พอพระราชาเนี่ยรู้ตัว จึงทำให้เกิดพิธีผนึกพญามารไว้ในภาพเหมือนพระราชาค่ะ โดยคนที่วาดภาพนั้นก็คือพ่อนางเอกนั่นเอง หลายปีต่อมานะคะพระเอกกับนางเอกเนี่ยในวัยเด็กได้มาเจอกันนะคะ ซึ่งนางเอกเป็นคนตาบอดตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยก็ดูเหมือนจะชื่นชอบกันนะคะ เหมือนเป็น puppy love นะคะ เป็นรักวัยเด็กอะไรอย่างนี้ ทั้งสองคนเนี่ยได้นัดเจอกันค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยพระเอกก็ไม่ได้มาตามนัดนะคะ เพราะว่าพระเอกเนี่ยโดนจับตัวไปทำพิธีสังเวยเพื่อเป็นการขอฝนนะคะ เพราะหลังจากเหตุการณ์ผนึกพญามารเนี่ยก็ทำให้บ้านเมืองแห้งแล้งฝนไม่ตก และในวันนั้นเองพญามารก็ได้หลุดออกมาจากภาพวาดเช่นกันพญามารเนี่ยได้เข้าไปสิงในร่างของพระเอกนะคะทำให้พระเอกเนี่ยไม่ตายจากพิธีกรรมนี้ค่ะ แต่แลกมากับการกลายเป็นคนตาบอด ในตอนนั้นเองนะคะนางเอกจากที่เป็นคนตาบอดนะคะ ก็กลับมามองเห็นอีกครั้งค่ะ เหมือนว่าแบบสลับกับพระเอกอะไรประมาณนี้ค่ะ หลายปีต่อมานะคะนางเอกได้ผันตัวมาเป็นจิตรกรวาดภาพเลียนแบบค่ะ เพื่อนำเงินไปรักษาพ่อนะคะ ที่ตอนนี้กลายเป็นคนสติเลอะเลือนไปแล้ว และได้ไปเจอกับพระเอกอีกครั้งนะคะ จากการหลบหนีทั้งสองคนเนี่ยได้โคจรกลับมาเจอกัน และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปพระเอกจะจำนางเอกได้ไหมแล้วพระเอกเนี่ยจะสามารถรับมือกับพญามารได้ยังไงนะคะ ก็ต้องไปดูกัน จะบอกก่อนเลยนะคะว่าแค่นี้นะคะ มันแค่แบบเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ทุกคนที่จริงมันมีรายละเอียดอีกมากมายนะคะ ที่เราแบบว่าเอามาไม่หมดอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็ใครนะคะที่เป็นสายดูซีรีส์แบบย้อนยุคแฟนตาซีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย CG เนี่ยโอ้โหปังมากเลยทุกคนแบบ CG แบบมันดีมากจริงๆนะ ใครที่อยากรับชมเรื่องนี้นะคะ ก็ดูได้ที่แอปพลิเคชัน Viu ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีแค่ซับไทยนะคะ มีทั้งหมด 12 ตอนค่ะ จาก 16 ตอนนะ ก็คือยังไม่จบนะ ใครที่แบบยังไม่ดูนะคะ ก็อย่าลืมไปตามดูนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย